เรียนเคยเห็นเงาตัวเองไหม
เคย
เคยเห็นที่ไหนคะ
แดด
แสงแดดเงาที่เราเห็นอ่ะสมมติเราไปยืนอยู่กลางแจ้งพระอาทิตย์ใช่ไหมกลางแดดเนี่ยเราเห็นเงาเงาเราเป็นสีอะไร
ดำ
สีดำอันนี้เป็นภาพของอะไร
ต้นไม้
เออเป็นภาพของต้นไม้เห็นไหมครับต้นไม้มันอยู่ใกล้ตรงไหนลูกมันอยู่เออมันอยู่ใกล้น้ำแล้วภาพของต้นไม้เป็นยังไง
น้ำ
ภาพของต้นไม้เป็นยังไงเป็นเงาเป็นยังไง
เป็นเงาค่ะ เงาแบบเป็นต้นไม้
เงาเป็นต้นไม้แล้วมันเป็นยังไงลูกลองสังเกตที่มันเป็นยังไง
มันกลับด้าน
เออมันกลับด้านแล้วลักษณะของมันเหมือนข้างบนไหม
ไม่เหมือน
เหมือนไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนตรงไหนลูก
เหมือน
ภาพของมันเหมือนไหม
เหมือน
แต่มันแตกต่างกันตรงที่มัน
กลับด้าน
กลับด้านลักษณะของ แหล่งน้ำที่เราไปเจอเนี่ยมันก็มีหลากหลายรูปแบบใช่ไหมลูก น้ำมันอยู่ที่ไหน
ทะเล
เออบ่ออยู่ทะเล อยู่ที่ไหนอีก
แม่น้ำลำคลอง
อ่าแม่น้ำลำคลองถ้าเป็นบ่อลักษณะของบ่อเป็นยังไง บ่อลักษณะของบ่อเป็นยังไงเคยเห็นบ่อไหม ทรงกลมถ้าเป็นสระล่ะ
ตรง
เออทรงสี่เหลี่ยมถ้าเป็นทะเลล่ะ ทรงกว้างเลยเราไม่รู้ว่ามันเป็นรูปอะไรใช่ไหมคะเออมันไปตามแผนที่วันนี้แม่ครูจะให้เราอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นแม่ครูขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนว่าวันนี้เราจะทำกิจกรรมอะไร กิจกรรมนี้เรียกว่ากิจกรรมภาพสะท้อน นะคะซึ่งอุปกรณ์จะมีอะไร อ่ะมีกระมังกระมังนี้เป็นกระมังสีดำจำลองเป็นสถานการณ์จำลองนี้เป็นอะไรคะ
บ่อน้ำ
อ่ะอะไรคะ อ่ะอันนี้เราจำลองเป็นแหล่งน้ำเป็นสระน้ำหรือเป็นทะเลได้ไหมคะได้ นะคะอันนี้กระมัง แล้วก็จะมี มีอะไรคะ อ่าที่กิ่งไม้นี้แม่ครูจำลองเป็น เป็นอะไรอ่าเป็นต้นไม้นะคะเป็นต้นไม้เดี๋ยวให้เราไปสร้างเอง แล้วก็มีอะไรให้
ดินน้ำมัน
อ่าดินน้ำมันนะคะดินน้ำมันนะ แล้วก็มี
หลอด
หลอดนะคะมีหลอดมี
หิ
อ่ามีหินนะคะแล้วก็มี
ทราย
ขาดไม่ได้เลยคืออะไร
น้
น้ำนะคะ เดี๋ยวแม่ครูจะให้พวกเราเนี่ยออกมาเลือกอุปกรณ์นะคะส่งตัวแทนกลุ่มมาแค่กลุ่มละสองคนนะคะอ่ะเชิญค่ะ
ำ
หยิบเลยค่ะลูกกลุ่มละสองคน ใส่ทรายไปเลยค่ะ
อย่าใส่เองใส่หอมหอมสิ เธอเธอทำน้ำขุ่นมองเห็นปะเฮ้ยแมงกะพรุนหนูหาย ไม่เห็นน่ะ แมงกะพรุนหนูจอดลงไปแล้วก็รอก่อนรอก่อนรอให้น้ำมันนิ่งก่อนแล้วค่อยดู น้ำมาอยู่บนบกไป
ใส่ทรายลงไปเป็นยังไงคะ
น้ำขุ่นเยอะเลยค่ะแม่ครู
เป็นยังไงบ้าง
อะไรอ่ะ เห็นเสื้อเห็นอะไร
อ่า เห็นภาพสะท้อนไหมคะ
ก็เห็น เห็นค่ะ สะพานด้วย นี่นี่อันนี้เป็นเขา
เห็นสีไหม
อันนี้เขา เห็นไหม เขาเห็นชัดเลย ของสต็อปเราต้องเอาอันนี้มาผม
เขาเห็นเขาเห็นเขาแบบชัดมาก แต่เขาไม่เห็นภูเขา
นะคะ จากการทดลองอ่า การทดลอง จะเห็นว่าน้ำขุ่นกับน้ำใส มันมีความแตกต่างกันไหมคะ ภาพที่เราเห็น มีน้ำขุ่นมองไม่เห็นภาพสะท้อนใช่ไหมคะ แล้วน้ำใสล่ะมองเห็นไหม มองเห็นแล้วมองเห็นภาพเป็นยังไง อ่าภาพชัดเจนแล้วรูปของภาพมันเป็นยังไงคะ หัวขึ้นหรือหัวลง อ่าหัวลง เป็นภาพสะท้อนที่เป็นหัวกลับนะคะ แล้วเห็นสีของภาพสะท้อนไหมคะ เห็นนะคะ เห็นสีของภาพสะท้อน แล้วอีกอันหนึ่งนะคะ อ่า เวลาเราทำน้ำให้มันกระเพื่อม เป็นยังไงมองเห็นไหม อ่า เห็นแบบไม่ชัดเจน เออ เห็นแบบมันขยับขยับตามน้ำใช่ไหมคะ อ่า ส่วนน้ำนิ่งล่ะคะ อ่ามองเห็นได้ชัดเจน เห็นสีของวัตถุไหม เห็น นะคะ จากการทดลองนี้นะคะ สรุปได้ว่า ภาพสะท้อนที่เกิดจากน้ำ น้ำที่มันใสแล้วมันอยู่นิ่ง เราจะเห็นภาพได้เป็นไงคะ ชัดเจนนะคะ เห็นภาพได้ชัดเจนแล้วเห็นสี เห็นหน้าของเราไหมเวลาเราไปชะโงกอ่าเห็น ส่วนน้ำกระเพื่อมและเราใส่ทรายไปเราเห็นภาพเป็นไงคะ อ่าไม่ค่อยไม่ค่อยชัดเจน